สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำสูตรนี้ครับ สี่สูตรชนเด่นครับมาคำนวณให้ท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับงวด วันที่หนึ่งกุมภาครับ ก็มี ท่านขอมาบอกคำนวณสูตรนี้ให้หน่อย ได้ครับขอสูตรไหนมาผมก็จะคำนวณให้ครับ ขอให้ท่านขอมาก็พอ ผมก็จะคำนวณให้ งวดที่ผ่านมานี่หลุดครับ ก็ สิบสี่งวดติดเนี่ยครับงวดที่สิบสี่ หลุดไปสองงวดครับ สิบสี่งวดหลุดสองงวดนี่ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ แต่ว่าเข้าเลขรอง ตรงนี้ ผมเคยบอกท่านหลายครั้งแล้วว่าให้ให้ท่านนะดูไอ้เลข แถวข้างบนนี่มั่ง เนี่ยครับ ที่บวกกันลงมาแถวเนี่ย มันมักจะมีเลขออก อย่างงวดนี้ก็ สูตรที่สามก็เข้าไปที่สองสามเนี่ยครับดูดิ เข้าตรงนี้ แล้วบวกแต้มลงมาตรงนี้ก็ได้เจ็ดได้ศูนย์ได้สามได้แปด ก็เจ็ดมา อย่างงวดก่อน งวดก่อนนี่มันเข้าสองศูนย์เก้าตรงๆนี่แหละ งวดนี้แหละที่ผมคำนวณได้เลขสามตัวสองศูนย์เก้าตรงๆงวดที่งวดนี้ แต่งวดนี้ เลขที่คำนวณได้ สูตรสองศูนย์เก้างวดนี้มันไม่เข้า งวดนี้ก็หลุดแต่สูตรนั้นก็จะคำนวณต่อครับเพราะว่าเป็นชุดสามตัวเลขมีเข้ามีหลุดครับ ก็ถือว่าสูตรนี้นี่มาร้อยสิบ นี่ครับศูนย์เก้าสูตรที่สองเข้าไปศูนย์เก้า เพราะว่าเลขออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง ตรงนี้ก็มีหนึ่งมีห้า แถวตรงนี้จะเป็นตัวที่เราคำนวณเสร็จแล้วเราจะบวกจะมาได้อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ครับ ส่วนสูตรนี้มันจะต้องเป็นร้อยมาลัยก่อนครับแล้วถึงจะมาทำสูตรนี้ได้ ผมจะให้ท่านดูเลขร้อยมาลัยก่อน ถ้าท่านเห็นนะท่านจะเสียดาย นี่ครับ เพราะว่าต้องใช้เลขสี่ตัวตรงนี้แล้วท่านดู เลขสี่ตัวตรงเนี้ย ได้เจ็ดสี่เก้าเจ็ดแล้วเลขมันออกอะไรเจ็ดเจ็ดเก้า เพราะว่าผม ไม่ได้ลงตรงนี้ให้ดู แล้วดูงวดก่อนที่ออกสองศูนย์เก้านะครับมีทั้งสองทั้งเก้าเนี่ย เลขสี่ตัวเนี่ย มาข้างบนครับ งวดที่ผ่านมานี่สามตัวตรงๆเลยครับเนี่ยเลขสี่ตัวแต่มาสามตัว ออกเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วดูดิครับ ผมว่าถ้าท่านใดที่คำนวณเป็นลองเอาสูตรแบบนี้ไปคำนวณดูครับแล้วเอาเลขสี่ตัวเนี่ย มาจับสลับกันไปมา อาจจะถูกสามตัวข้างบนก็ได้ครับ เพราะว่าสูตรนี้ ร้อยมาลัยลงมาเราก็ใช้เลขตรงนี้แหละครับ เลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขสองตัวล่างเนี่ยครับ เอาทั้งแถวเนี่ยครับเลขแปดตัวเนี่ยแล้วก็บวกกันลงมาเนี่ยครับบวกกันลงมาจนได้เลขตัวเดียวแล้วก็ เลขตัวเดียวงวดที่ผ่านมาก็ได้สามอีกก็เลขก็ออกไว้ที่สองสามอีก เสียดายครับไม่ได้เอาสูตรนี้ลงให้ดู เนี่ยครับ งวดก่อนนั้นที่มันออกแปดหกสามสองหนึ่งตรงนี้ก็มีอะไรครับมีสาม ตรงนี้ก็มีสองหนึ่งหนึ่งสองสองตัวตรงนี้ เลขแถวเนี่ยครับ มันมักจะมาเลยนะครับเนี่ยอย่างงวดนี้ออกแปดสี่สามตรงนี้ก็มีสี่เนี่ยครับสี่ หกหนึ่ง เราสามารถจับคู่ได้เลยครับเนี่ย เลขแบบนี้ เสียดายงวดนี้ครับ ไม่ได้ลงตัวนี้ให้ดู อันนี้ผมก็คำนวณเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นเลขสี่ตัวที่เราจะไปคำนวณเนี่ยครับ ท่าน แคปหน้าจอไว้ครับ เป็นตัวเลือกได้ครับ สำหรับเลขแบบนี้ เสียดายครับนี่ครับงวดที่ผ่านมาดูดิ มีเลขสี่ตัวแต่เข้าสามตัวตรงๆเลยดูดิ โอ้เสียดายครับ แล้วนี่คืองวดใหม่ งวดที่หนึ่งกุมภา ก็จะได้ห้าเจ็ดห้าศูนย์ ไม่แน่ครับเลขมันออกผมว่าเจ็ดจะต้องมาตัวหนึ่ง ตามหลักละเจ็ดต้องมาตัวหนึ่งครับ ให้ท่านดูเลข ท้ายสามตัวครั้งที่สองนี่ครับ ตรงนี้มักจะมาตัวหนึ่งตัวหนึ่งตลอด ผมว่าเจ็ดมานะ นี่ครับ ท่านไปย้อนดู ใบตรวจได้ สามตัวเนี่ยจะมาตัวหนึ่ง ผมว่างวดนี้เลขเจ็ดยังยังมาอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตร สี่สูตรชนเด่นก่อนครับ ก็จะเอาห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับมาคำนวณ ก็ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ตั้งแบบนี้ครับ บวกกันลงมาจะได้ศูนย์ จะได้เจ็ด อันนี้ก็จะได้ ห้าเจ็ดจะได้สอง ตรงนี้ได้ห้า แล้วตรงนี้ก็จะได้เจ็ด นี่ครับสูตรแรก สูตรที่สอง เก้าห้านะครับบวกบวกกันแบบเนี้ย ห้าศูนย์ก็ได้ห้า ศูนย์ศูนย์ก็ได้ศูนย์ เจ็ดห้าได้สอง ห้าเจ็ดก็ได้สอง บวกกันลงมาครับตรงนี้จะได้เจ็ด ได้สองอันนี้ก็บวกกันอีกทีนึงครับห้าศูนย์ก็ได้ห้า สองสองก็ได้สี่ เจ็ดสองก็ได้เก้า นี่ครับสูตรที่สอง ต่อไปครับสูตรที่สาม ก็เหมือนเดิมครับห้าสองก็ได้เจ็ด สองเจ็ดได้เก้า ศูนย์สองก็ได้สอง สองสองก็ได้สี่ บวกกันลงมาครับจะได้เก้า ได้สาม ตัวนี้ก็บวกกันอีกทีครับเจ็ดเก้าก็ได้หก สองสี่ก็ได้หก เก้าสามก็ได้สอง สูตรที่สามครับ ต่อไป สูตรที่สี่ เจ็ดสี่ได้สิบเอ็ดได้หนึ่ง สี่เก้าได้สิบสาม สองเก้าได้หนึ่ง สองสามได้ห้า บวกกันลงมาครับได้สอง ได้แปด ก็จะได้สี่ ได้หก ได้ศูนย์ นี่ครับ แล้วทีนี้เราก็จะบวกลงมาอีกทีหนึ่งเพื่อจะหาตัวเด่น ห้าบวกห้าบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ครับ เจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบสี่ ห้าสองเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบสี่ ห้าสองบวกเจ็ดบวกอีกเจ็ดก็เป็นสิบสี่นี่ครับ อันนี้ก็ได้เลขสี่ สองบวกสองเป็นสี่ ห้าสี่ได้เก้าบวกเก้าก็เป็นแปด เจ็ดสองเป็นเก้าบวกเก้าก็ได้แปด เก้าสี่ได้สิบสามบวกอีกสามก็เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง บวกอีกสองก็เป็นสี่ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกอีกสองก็เป็นสี่ สามบวกห้าเป็นแปดบวกอีกแปดก็เป็นสิบหก สี่บวกหกเป็นศูนย์ นี่ครับ ฉะนั้นเลขที่มันชนกันมากที่สุดก็จะมีเลขสี่นะครับ สี่ชนกันครับ สูตรแรกก็ได้สี่สูตรที่สองก็สี่สูตรที่สามก็มีสี่สูตรที่สี่ก็มีสี่ครับ ฉะนั้น เด่น เด่นสี่ครับ เด่นสี่ รองแปดกับหก เพราะว่า ศูนย์ก็มีสองตัว ที่ชนกัน แปดก็มีสอง หกก็มีสอง ทั้งนั้นเด่นสุดก็คือเลขสี่ครับ ตัวรองก็คือ เลขศูนย์ เลขแปด แล้วก็เลขหกนี่ครับ งวดนี้เด่นตัวเดียวเลยครับ ก็เด่นสี่ รองก็จะมีศูนย์มีแปด แล้วก็มีหก นี่ครับสำหรับสูตรนี้ เพราะงวดที่ผ่านมานั่น ได้หกกับศูนย์ก็ไม่เข้าครับหลุดไป เลขออกที่เจ็ด เจ็ดเก้า สองสามก็เข้าไปเลขรองครับได้สองสาม งวดนี้เลขรองมีศูนย์แปดหกเด่นคือสี่ สิบสี่งวดหลุดสองงวดนี่ก็ ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่หรอกครับ งวดนี้งวดที่สิบห้า มีสูตรอีกสูตรหนึ่งครับ เป็นสูตรร้อยสิบบน เนี่ยครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย และตรงนี้ร้อยสิบก็ก็เข้าไปที่เก้าผมให้เก้ากับเจ็ด นี่ครับ เพราะเลขมันออก เจ็ด เจ็ดเก้าสองสามเท่ากับว่า ได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยครับตรงนี้ นี่ครับ เลขชุดนี้ เพราะวันนั้นผมก็ไม่ได้มา ตอนเลขออกก็ไม่ได้มา สรุปให้ดูว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุด สูตรนี้สูตรร้อยสิบครับ นี่ครับ เดี๋ยวสูตรนี้จะคำนวณนะครับ ก็ถือว่าเข้าครับสูตรนี้ นี่เจ็ดดูดิ ได้ทั้งร้อยทั้งสิบครับเจ็ดเจ็ด อันนี้ศูนย์ก็ออกศูนย์เก้าเจ็ดก็ออกเจ็ดเก้าครับเนี่ย เพราะเลขมันออกเจ็ดเก้า ผมไม่ได้เอาสูตรนี้มาให้ดูเลยแต่ผมก็ลงเหมือนกันครับสูตรนี้ เลขตัวเดียวนี่แม่นครับเนี่ยสูตรนี้ ศูนย์เก้าหกสามสี่สาม อันนี้ออกเจ็ดเก้า แล้วตรงนี้ให้ร้อยสิบเจ็ดกับเก้าเลย ก็เท่ากับว่ามันเป็นเลขเบิ้ลหน้า มันออกเจ็ดเจ็ดเก้า ก็เข้าสองตัวเลยครับ เนี่ยครับในตารางหกหกตัวเนี่ย มาเจ็ดเก้าแล้วตรงนี้ก็มาสองสามด้วยครับเนี่ย โอ้เสียดายครับสูตรนี้ สูตรนี้ถือว่าใช้ ใช้ได้เลยครับ มาทั้งบนทั้งล่างได้เลยครับสำหรับสูตรนี้ เดี๋ยวคำนวณให้ครับสูตรนี้ เพราะวันนั้นไม่ได้มาสรุปให้ดูเลย สูตรนี้เจ๋งกว่าครับ เนี่ย ได้ทั้งเจ็ดเก้าแล้วก็สองสามด้วยแล้วก็ร้อยสิบก็มาทั้งเจ็ดทั้งเก้า เดี๋ยวคำนวณให้ครับสูตรนี้ ส่วนสูตรนี้ก็คำนวณให้เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับสี่สูตรชนเด่น ก็ งวดประจำวันที่หนึ่ง ทับสองทับ หกแปดเดี๋ยวมันลุ้นกันครับสำหรับสูตรนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ก็ใครที่ขอสูตรนี้มาผมก็คำนวณ ให้เสร็จเรียบร้อยครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ยังติดตามรับชม ยังไม่ทิ้งกัน ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับขอให้ ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนกันครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ ขอให้สุขภาพร่างกายท่านแข็งแรง เงินทองหาเมื่อไหร่ก็หาได้ครับ ขอบคุณครับ